นี่ไง
เนี่ย วันไม่เอาอย่างนี้แหละพี่ มายืนข้างๆลุงแจ็คเลยไป
นี่ไงนี่จากพี่แจ็ค
อ๋อมายืนข้างลุงแจ็คเลย
นี่จากพี่แจ็ค
ซัดแล้วนะครับ
กระพงปากช่อง
ไม่ได้
เออไม่ได้
ผมบอกแล้วโฟมเมื่อวานผมไปกินกุญแจ
เนี่ยบรรยากาศกำลังดี นินด้วยนี่
เก็บต้องเก็บตัวนี้ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บ นินนินนินเก็บต้องเก็บ
สวยด้วยอ่ะ
น้องน้องมันจะเอาไง
ให้ให้น้องไป
อ่าโอเค
แปะเลยพี่แบบแปะแบบขั้นเทพอ่ะ
มันปลาออเดอร์
ผลงานประนินจากพี่แจ็ค ปากแปะได้ไหมเนี่ย หลุดพอดี หือ เช็ดต้องปกนิน